ฉันนั่งมือมองเธอเดินขึ้นห้อง กับแขกหัวใจร้าวราวจะแยกมันเจ็บมันช้ำน้ำใจ ตรงปิดประตูเขาอยู่กันสองต่อสองข้างในแต่ในห้องนั้นจะมีอะไร ไม่ว่าใครก็ย่อม จะรู้ ฉันนั่งมือมองเธอเดินขึ้นห้อง กับหนุ่ม น้ำเงินเขาเทเขาทุ่มเหมือนห่วงคอยรัก มา เธอบอกไม่สนไม่เรื่องเรื่องสู่เจ้าจึงได้หนีไปเป็นนักสู้ สู้กับผู้ชายในแห่งนาดง ขอร้องให้กลับสู้มารักเธอก็ไม่ไป เห็นดีเห็นงามอยู่ได้หลงจนใจถลำติดลม เธอส่งซองฉันนั่งมนมองในท้องน้ำยมหัวใจแทบหลุดสุดโท ร้องไห้ร้องห่มเหมือนคนขี้แย ฉันนั่งมือมองเธอเดินขึ้นห้อง กับแขกหัวใจฉันมันจะแย่ เหมือนถูกเชือดเนื้อเหลือแก่ ฉันอยากฉุดเธอไปขึ้นจากหลุมบทเรียนเปลี่ยนแปลงอยากให้เธอพ้นคุณนายห้องแอร์ไปเป็นสีแพร บ้านนา ป่าดง ฉันนั่งมือมองเธอเดินขึ้นห้อง กับแขกหัวใจฉันมันจะแย่เหมือนถูกเชือดเนื้อ เหลือแก่ ฉันอยากฉุดเธอไปขึ้นจากหลุมบทเรียนเปลี่ยนแปลงอยากให้เธอพ้นคุณนายห้องแอร์ไปเป็นสีแพร บ้านนา ป่าดง
ท่านจะสังเกตว่าการร้องเพลงลูกทุ่งขนานแท้อย่างที่คัมภีร์ได้แสดงออกมานั้น
ครับขอบคุณครับ
จะต้องแสดงรายละเอียดในการใช้เสียง นักร้องลูกทุ่งไม่ใช่แค่อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งแล้วก็ท่องเนื้อได้ จะต้องร้องออกมาจากความรู้สึกข้างใน
ครับผม
ใส่อารมณ์ไปตามเนื้อหาสาระของเพลงที่นักประพันธ์ได้เขียนไว้ เพลงเป็นลีลาแบบไหนต้องร้องให้เห็นภาพ เปรียบเสมือนกับหลับตาฟังปั๊บแล้วมองเห็นนวนิยายสั้นๆหนึ่งเรื่อง นี่คือเพลงลูกทุ่งครับร้องด้วยการถ่ายทอดอารมณ์เพลง ไม่ใช่แค่อ้าปากเฉยๆและนี่คือตัวอย่างว่าการร้องเพลงในยุคอดีตที่ผ่านมาตั้งแต่รุ่นของพี่เพชรพนมรุ้งคุณพี่วิภารัตน์ เปลืองสุวรรณจนตกมาถึงรุ่นที่ยิ่งใหญ่ของคัมภีร์คัมภีร์ก็อยู่ยุคเดียวกับสายันสัญญายอดรักสลักใจสอนชัยเมฆวิเชียรนี่ยุคใกล้ๆกันหมดเลยนะครับคือเป็นยุคที่วงดนตรีนั้นสมบูรณ์ นักร้องก็ต้องแข่งขันกันสร้างผลงานคัมภีร์ก็จึงโดดเด่นด้วยวิธีการใช้เสียงที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวยังมีเพลงดีๆอีกมากมายครับตอนนี้ รบกวนคุณคัมภีร์ไปพักสักครู่